1 2 3 4 5
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวขอใช้พลังก่อนนะครับ
<laughs>
หลังจากเก็บเสร็จแล้วก็ไปกินข้าว กลับมาก็ เดี๋ยวเอาไปไว้ที่ลาน พรุ่งนี้ค่อยรับตังค์นะครับ
ค่ะ
ดูซิว่า5ถุงนี้ จะได้กี่กิโลและเป็นเงินกี่บาท ตอนนี้น่าจะราคา20กว่าบาทนะฮะ ยุคลุงตู่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมกุ๊กก้ากระทะด้ามนะครับ วันนี้กุ๊กก้ากระทะด้ามจะพามาเก็บขี้ยางนะครับ อุปกรณ์ที่เก็บขี้ยางก็มีตะขอเกี่ยวยางนะครับ แล้วก็ถังสีใบเล็กใบใหญ่ก็ได้นะครับ ก็ เทน้ำออกเมื่อคืนที่ฝนตกนะครับ จริงๆว่าจะมาแต่ตี 3ฝนเพิ่งหยุดก็เลยมาเทน้ำออกนะครับ เกี่ยว นะครับ ดึงออกมา ดึงออกมาครับ แล้วก็ใช้มือหรือใช้ตะขอ ก็ได้นะครับผม ถนัดมือตะขอเอาไปเกี่ยวออกนะครับ แล้วก็คว่ำ กระโปะไว้นะครับผม นี่นะครับ เวลา เรากรีดยางนะครับ เวลายางมันครึ่งกระโปะเนาะกระบาดผมเรียกกระโปะ มันครึ่งกระโปะเราก็ดึงยางไว้นะครับ ดึงยางออกมาไว้ เพื่อที่เราจะกรีดยางใส่ใหม่แล้วเราก็พอเรา คนน้ำกรดเสร็จแล้วก็เอายางที่เราออกมาวางใส่ที่เดิม พอวางใส่ที่เดิมเสร็จพอเวลาเราเก็บมันจะไม่ทำให้ดึงยากนะครับ มันจะทำให้ดึงนิดเดียวก็ออกนะครับ อันนี้คือเทคนิคทั่วๆไปนะครับ สำหรับคนที่เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย กุกก้ากระทะด้ามก็ไม่ได้เซียนกรีดยางนะครับเพิ่งมา ย้ายมาตั้งแต่โควิดรอบแรกนะครับ ก็มาฝึกกรีดยาง ก็ได้ประมาณ3 เดือนกว่าๆแล้วแหละ นะครับคุณป้า หลังจากที่เราเก็บ ขี้ยางมาได้นะครับ เราก็เรียง ใส่ ข้างในถุงนะครับ บางคนก็เรียงแน่นดีเลยนะครับ นี่นะครับเราก็เรียง ให้มันตามฐานของถุงนี้นะครับ เรียงไปให้รอบ เรียงแบบนี้นะครับเรียง ไปเรื่อยๆ พอเราเรียงอย่างนี้มันจะอัดได้เยอะ อัดได้แน่น นี่นะครับนี่คือขี้ยางนะครับคือมาแรกๆนะกูก้ากระทะด้าม คิดว่าขี้ยางมันคืออะไร ไม่รู้ขี้ยางก็คือยางที่เรากรีดไว้ดีๆนี่แหละไม่ใช่ว่าเศษยางหรืออะไรนะครับมาใหม่ๆกูกล้าคิดว่ามันเป็นเศษยางมาเก็บเศษยางเก็บขี้ยางไปขายอะไรเงี้ย ขำตัวเองอยู่ <laughs> พอมารู้ทีหลังอ๋อถึงบางอ้อเลยนะครับ นี่นะครับเรียงอย่างเงี้ย สำหรับมือใหม่นะครับคนที่เป็นแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับ โอเคเราก็เรียงอย่างนี้แหละครับจนเต็มยัดให้แน่นก็มัดปากถุง เดี๋ยวเสร็จนี้ แล้วจะไปถ่ายตรงที่เราไปส่งลานยางด้วยโอเคครับ ตอนนี้ก็เก็บได้1กระสอบแล้วนะครับ จะมานับดูว่าได้กี่แถวได้1กระสอบ อันนั้นผ้าขาวม้าผูกคือเขตแดนกับอันน้าเขา1แถว2แถว3แถว4แถว4แถวได้1กระสอบนะครับกระสอบก็ ไซส์ไม่ใช่ใหญ่มากนะครับ ไซส์เล็กนะครับ ใส่แน่นเกินมันยกขึ้นรถลำบากนะครับเพราะว่ายก2คนกับคุณป้า ช่วงนี้หน้าฝนก็ได้น้อยหน่อยปกติมันจะ5กระสอบ ครึ่ง ถ้าจังหวะเรา มาดักรอฝน ตกพอฝนหยุดเราก็รีบกรีดพอต้นมันแห้งนะเราก็รีบกรีดรีบหย่อนน้ำกรดเอาหน้าฝนลำบากมาก ที่นับเมื่อกี้ลืมบอกไปว่า1แถว1แถวของผมก็คือ ความกว้างของไร่มัน25ต้น นะครับ ความยาวมัน29ต้น นะครับ7 คูณ 3ปลูก7 คูณ 3เมื่อกี้แถวหนึ่งมัน เมื่อกี้มัน4แถว1กระสอบนี้นะครับ1แถวนะมันมี25ต้น ทางกว้าง <coughs> หลังจากที่เก็บขี้ยางเสร็จก็กลับขึ้นมากินข้าวที่บ้านนะครับเพราะว่าสวนยางอยู่ไม่ไกลจากบ้านมากประมาณ2 กิโล กินข้าวเสร็จก็ จะไปเอายางไปลงลานยางก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันเก็บพรุ่งนี้ถึงจะเป็นวันรับตังค์นะครับผมนี่ก็คือเมนูอาหารที่กิน ผัดกะเพราเครื่องในไก่ ปลาตะเพียนไร้ก้างทอดกรอบ
ตรงไหนคือไร้ก้าง
พริกน้ำปลา กระเทียมมะนาวนะครับ สะใจตรงนี้แหละ แล้วก็หมกหน่อไม้นะครับหมกหม้อของคุณยายลี แล้วก็ เพิ่มพลังด้วยโอวัลตินเย็นนะครับอันนี้ไข่โอ้โหแต่งตัวไม่สุภาพอ๋อกำลังจะอาบน้ำ
กำลังจะอาบน้ำครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราไป เตรียมรถกันเลยดีกว่านะครับวันนี้รถกระบะไม่ว่างนะครับ เราก็เลยจะไปเอารถไถนะครับใส่เซอรี่แล้วก็ ขับไปนะครับ ขับรถไถเป็นนะครับแต่ว่าผมใส่เซอรี่เข้าไปแล้วมันจะถอยหลังยากนิดหนึ่งมันจะถอยหลังไม่เหมือนรถทั่วไปครับมันจะหักซ้ายไปขวาหักขวาไปซ้าย เราต้องไปลองดูกันนะครับ นี่ก็คือรถนะครับ คูโบต้า L36 ผมจะถอยได้ไหมเนี่ยต้องลองดูกันนะครับว่า ได้หรือไม่ได้ พอใส่เซอรี่เข้าไปแล้วมันถอยยากครับ ถ้าไม่เซียนจริงอะถอยไม่เป็น ครั้งแรกนะครับ เอาแล้วนะครับก็จะเริ่มสตาร์ทรถแล้วนะครับ แล้วก็เหยียบคลัตช์เหยียบเบรก เกียร์ ว่างโอเค มือใหม่หัดขับ แป๊ก เอาละหน้าจอขึ้นแล้วนะครับ1 2อ้าวติดแล้วนะครับติดแล้วนะครับ นี่คันเร่งอยู่ข้างล่างนะครับเล็กๆอ้าว ยกฝาหน้า ดึงโอเคเดี๋ยวขออนุญาตขับรถกันนะครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับตอนนี้กำลังเดินทางไปเก็บขี้ยางนะครับระยะทางก็ประมาณเกือบ2 กิโล มีผู้ติดตามมาด้วยนะครับผู้ติดตาม หลังจากที่ได้ยางเสร็จเราก็เดินทางไปส่งไว้ที่ร้านยางนะครับวันนี้เป็นวันเก็บพรุ่งนี้เป็นวันขาย นะครับ ทุกคนจะต้องเก็บวันนี้แล้วก็ไปรวบรวมไว้ที่ลานยาง พรุ่งนี้เขาก็ จะขึ้นตาชั่งให้นะครับ โอ้โห ครับผู้ช่วยเข้ามา ขรุขระหน่อยนะครับ ถนนไม่ค่อยดี ไม่รู้เมื่อไหร่จะมีงบมา ไป let's go เดินทางไป ลานยาง เราก็ได้มาถึงลานยางแล้วนะครับผม ผู้ช่วยอยู่ไหนผู้ช่วย เอาเฮ้ยผู้ช่วยอ๋อยังอยู่นู้นอยู่ผู้ช่วย ไปไหนไปด้วยไม่ช่วยสักบาท นะครับนั่นคือลานยางนะครับข้างหลัง ไปดูก่อนว่าเราได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับ สลับหน้ากล้องแป๊บ 4 กระสอบครึ่ง โอ้เจ้านี้เต็มรถเลย อันดับที่เท่าไหร่
103
103อันดับที่103นะครับ นี่ก็ลานยางเสียลุยนะครับ บ้านโคกโขง ตำบลปงแฮอำเภอสิกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ YouTube ฝึกเป็นยูทูบเบอร์ใหม่ ยางเยอะมากนะครับผม หลังจากที่ลงเสร็จเช็คว่าเบอร์ ได้เบอร์103นะครับพรุ่งนี้ก็มารับตังค์ แค่บอกเบอร์เขาก็ได้ตังค์แล้วครับแต่ว่าได้กี่กิโลยังไม่รู้นะครับต้องรอเขาชั่งก่อน ตอนเขาชั่งอาจจะไม่ได้มาดูเพราะว่าไม่รู้เขาชั่งเวลาเท่าไหร่ไม่ได้ถาม ตอนนี้ราคายางเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวลองถามราคายางดู
นะผมอยากครับ
ราคายางก็อยู่ที่28-30 ตังค์นะครับวันนี้4 สอบครึ่งดูซิว่ามันจะได้เท่าไหร่